ซีเนียร์แฟมิลี่กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พาไปชิมร้านอาหารอบอุ่นเหมือนกินที่บ้านนะคะ เป็นสไตล์ของร้านนี้ค่ะ ร้านนี้ชื่อร้าน Wish Love นะคะ ร้านเขาก็จะเปิดตอนช่วงตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณ2ทุ่มค่ะ อยากหาอะไรเบาๆกิน แต่ไม่รู้วันนี้จะเบาหรือเปล่านะคะ เมนูแรกพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
เนี่ยคะ
ส้มตำข้าวโพดนะคะ อร่อยแบบไม่ใส่พริกค่ะ
อร่อยไหม
สวัสดีค่ะ
กินอะไรคะเมื่อกี้
ส้มตำของเด็ก
ส้มตำ
โอเค ส้มตำ
ค่ะ
มาต่อกันด้วยข้าวผัดแหนมค่ะ
ข้าวผัดแหนมค่ะ
ผัดใหม่ๆหอมๆร้อนๆ น้องซีเนียร์ถูกใจกับเมนูที่มีผักมากๆเลยเลยค่ะ
ทำตาแหว่งผายปะคะเนี่ย
ร้านนี้นะคะก็เหมาะกับการมารับประทานกันเป็นครอบครัวค่ะ มีทั้งเมนูเครื่องดื่มต่างๆนะคะ แล้วก็อาหารสไตล์อิตาเลียน
น่ารักมากเลย
มีอาหารประเภททอด ประเภทส้มตำก็มีค่ะ มีให้เลือกสรรมากมายหลายเมนูเลยแหละค่ะ บรรยากาศโดยรวมนะคะ เมนูถัดไปพร้อมเสิร์ฟจ้าไก่ซอสมะนาวค่ะ
มาแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นเมนูโปรดอีกหนึ่งเมนูนะคะที่มาแล้วต้องสั่งค่ะ
จับหน่อยค่ะ
วันนี้เด็กน้อยมีความสุขกับการกินมากๆเลยนะคะ
เข้าเลย
เมนูต่อไปนะคะก็เป็นสเต็กปลาดอลลี่ย่างค่ะ เมนูนี้ก็จะมีทั้งเห็ดทั้งปลาทั้งผักสลัด เฟรนช์ฟรายแท่งใหญ่ๆนะคะ คำโตๆชิ้นโตๆกันเลยค่ะ ถูกใจมากๆเลยละจ้า
อีกค่ะหนาวหนาวเนี่ย
ไหน
ใช้มือจับเลย นั่นแหละ
นั่นแหละ อืมอร่อยมาก
ใบมันหาย
ใบมันหายไปได้ไง
ตอนกัด
ใครกัด อืม กระต่ายเหรอ
ไก่
เนี่ย
ได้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 
เห็ดเห็ด เห็ด
แม่
เออดิ้นดิ้นดิ้นอย่าดิ้นนะ เฮ้ย อืม เอากินดีสิ
กินกินเข้ามา
ใช่ครับ
เอาใหม่เอาใหม่
จัดไป จัดไปเลยเรื่องหนอนกินได้อย่างนี้
แล้ววันนี้ปลาจะรีบแล้วค่ะ
อืม จัดดอลลี่มาสิ จัดดอลลี่มาจัดดอลลี่มาอื้อหือหนอนหนอน อือหือ
ว่าอร่อยหมดชามทุกเมนูกันเลยเลยค่ะ มาที่นี่นะคะ เรายังมีเมนูที่เราสั่งบ่อยๆอีกนะคะ ก็อย่างเช่น รายการหมูตกครกนะคะ เป็นส้มตำที่ใส่ไว้ในครกค่ะ แล้วก็มีเมนูพิซซ่านะคะ ให้เลือกสรรมากมายหลากหลายหน้าด้วยกันค่ะ เมนูที่นี่นะคะ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
ทุกเมนูเขาจะทำจากวัตถุดิบที่สดใหม่ แล้วก็สะอาดค่ะ
เขาเรียกอะไรปะ
Okay.
ก็อยากจะบอกว่า
โดนกินไปแล้ว
อืม
อร่อยไม่อร่อยก็ดูจากเด็กน้อยกันเองแล้วกันนะคะ อร่อยและมีความสุขแบบนี้มาม่าป๊าป๊าก็ชื่นใจมากๆเลยละค่ะ เป็นร้านที่อบอุ่นสไตล์ครอบครัวจริงๆค่ะ มีเมนูให้เลือกสรรมากมายแล้วสามารถมารับประทานกันเป็นครอบครัวได้อย่างลงตัวเลยละค่ะ แนะนำร้านนี้เลยนะคะ Wish Love ค่ะ พบกันใหม่ EP หน้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ Senior and Family ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย